เชฟจอมพามาทำกับแกล้มหรือเมนูปาร์ตี้ของเชฟจอมในวันนี้นะครับ เมนูทะเลถังครับ มาเริ่มกันเลยนะครับนำปลาหมึกปูกุ้ง ข้าวโพดแล้วก็ใบโหระพาเนี่ยมาอบให้สุกให้หมดก่อนเลยนะครับ นี่แหละครับ เมื่อสุกหมดแล้วพักไว้ก่อนนะครับ มาตั้งกระทะใส่เนยลงไปครับ ผัดให้เนยละลายให้หมดเลยครับ ในส่วนผสมทั้งหมดเชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องไปจดกันอยู่ครับ พอเนยละลายหมดแล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไปครับ ผัดต่อเลยครับ คราวนี้กลิ่นของเนยเนี่ยหอมมากๆเลยนะครับ กลิ่นกระเทียมก็เริ่มฟุ้งขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำพริกเผาลงไปครับ ซีอิ๊วขาวตามต่อเลยครับ ซอสปรุงรสครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมครับ ตามต่อด้วยน้ำตาลทรายอีกเล็กน้อยครับ แล้วก็ซอสพริกครับ ตอนนี้ก็เบาไฟลงหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะไหม้หมด แล้วก็เริ่มผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ สีสันเข้มข้นน่ากินมากๆเลยครับ แล้วก็ตามด้วยนมข้นจืดลงไปครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ ผงปาปริก้าอีกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ออริกาโน่นะครับ ใครไม่มี2ตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีนึงครับ ที่เหลือก็เททุกอย่างที่เรานึ่งให้สุกตอนแรกเนี่ยครับลงไปได้เลยนะครับ มีข้าวโพดนะครับ มีใบโหระพา มีปู มีกุ้งครับ มีปลาหมึก แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ คนให้ทั่วๆ แล้วก็โรยใบโหระพา เพิ่มกลิ่นลงไปตบท้ายอีกทีนึงครับ โอ้โห เมนูนี้ เย็นนี้เชฟคงจะต้องหาซื้อน้ำลำไยมาอีกสัก 2-3 ขวดแล้วครับ เป็นเมนูที่สำหรับกินกันปาร์ตี้นะครับ ปาร์ตี้เล็กๆในครอบครัวนะครับ ดูสิ หรือจะเป็นเมนูกับแกล้มดีๆของเชฟก็ได้นะครับ วันนี้ เป็นเมนูอีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่น่ากินมากๆ แล้วก็ครบรสทีเดียวนะครับ เปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานมันนะครับ ลองทำตามกันดูนะครับ วันหยุดนี้อร่อยแน่นอนครับ ข้าวหมดหม้อครับ
ไม่ว่าจะแกงเขียว